วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เหนือเขื่อนแม่กลองนะคะ เราจะมาติดตามการติดตั้งทุ่นดักผักตบชวาในจุดใหม่นะคะ ซึ่งการติดตั้งทุ่นดักผักตบชวาในจุดใหม่ทำให้การดักผักตบชวานะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่นะคะ กำจัดผักตบชวาได้อย่างสะดวกขึ้นด้วยค่ะ
วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 2568 เวลา 11:30 น.นายก่อพงษ์ เจ้ยแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายรุ่งสุริยัน ฉ่ำเพชร ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล และหัวหน้าฝ่ายส่วนเครื่องจักรกล ลงพื้นที่บริเวณเหนือเขื่อนแม่กลอง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสำรวจความก้าวหน้าการติดตั้งทุ่นดักผักตบชวาที่เคยเกิดการชำรุดเสียหาย ขณะนี้การซ่อมแซมทุ่นดักผักตบชวาได้ดำเนินการแล้วเสร็จ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนจุดติดตั้งใหม่ ให้มีความเหมาะสมและลดโอกาสเกิดความเสียหายในอนาคต นอกจากนี้ได้ติดตามการปฏิบัติงานกำจัดผักตบชวาและเศษสวะ โดยเจ้าหน้าที่ส่วนเครื่องจักรกล ซึ่งได้เร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ลดการกีดขวางทางน้ำ และป้องกันผลกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
ในส่วนของส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 นะคะ ได้นำเครื่องจักรเครื่องมือมาลงพื้นที่บริเวณเหนือเขื่อนแม่กลอง เพื่อกำจัดผักตบชวา เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลองมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ